สวัสดีครับ วันนี้ โอเค Work จะมารีวิว ลูกบล็อกสำหรับถอนเกลียวน็อตที่เสียหัวจนถึง เสียเหลี่ยมนะฮะ ชุดหนึ่งก็จะมี สี่ ขนาดนะครับ ยี่สิบสอง มิล สิบเก้า มิล แล้วก็ สิบเจ็ด มิลนะฮะ อันนี้เป็นเหล็กต่อกระทุ้ง เอาไว้ใช้ต่อกระทุ้งเข้าหลังเวลา น็อตที่ถอนออกมามันติดเป็นลูกบล็อกนะฮะ โอเค นี้เราจะมารีวิวให้ดู นี่เป็นน็อตหกเหลี่ยม เบอร์ยี่สิบเอ็ด นี่ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดธรรมดา ทดสอบไขดู จะพบว่าเราสามารถไขออกได้ง่ายดาย นี่นะครับ เมื่อกี้ไขแน่นไปหน่อย นี่นะครับ เราสามารถไขออกได้ ง่ายๆเลย แต่ถ้าเอาบล็อกหกเหลี่ยมมาไขกับเจ้าน็อตตัวนี้ ซึ่งผมทำการเจียหัวเจียเหลี่ยมจนกลมดิกแล้ว บอกได้เลยว่าไขยังไงก็ไขไม่ได้ นี่นะครับ หมุนยังไงก็ฟรี เพราะมันไม่มีเหลี่ยมให้ไข น็อตไม่ขยื่นแม้แต่น้อย เปลี่ยน เอาทิ้งไปเราจะใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ด สำหรับถอนเกลียวตัวนี้แทนเข้าไปนะฮะ นี่เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สวมนะครับ รูปแบบของเกลียวเป็นเกลียวแบบ taper นะฮะ ยิ่งหมุนซ้ายยิ่งเข้าหาแน่น แต่จะหมุนขวาไม่ได้นะครับ ข้อเสียคือหมุนขวาไม่ได้ นะครับ หมุนขวา หมุนขวามันจะดันลูกบล็อกออกมาอย่างนี้ ดันเรื่อยๆ ต้องหมุนซ้าย โอเค ผมจะเริ่มกันเลยนะฮะ ทำการหมุนนะฮะ ดูนะครับ ว่าออกไหม โอเค ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ เห็นใช่ไหมฮะ สกรูสามารถคลายออกมาได้อย่างง่ายดาย แม้จะไม่มีเหลี่ยม แต่ปัญหาคือมันจะแน่น เอาไม่ออก เดี๋ยวเราคลายน็อตออกมาให้หมดก่อนนะครับ เอามือหมุนนี่แหละ นะครับ อย่างนี้ออกมาแล้ว เห็นไหมว่าตัวน็อตสามารถไอตัวหัวบล็อกสามารถจิกน็อตได้ไหมไม่มีเหลี่ยม นี่เราต้องกลับมาพึ่งไอ้เจ้านี่ นะฮะ นี่ได้ใช้กันแล้ว ก็ขอขั้น ตี หลุดแล้วครับ เห็นรอยจิกไหมฮะ ก็ น็อตจะถูกจิก ตามรอยเกลียวนะครับเป็น taper ยิ่งจิกยิ่งแน่นโอเคเดี๋ยวผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับโอเคเวิร์ด ดอท เน็ต ฮะ